โอเคครับผมก็สวัสดีน้องๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KTzone ฮะโซนดีๆที่ใครๆก็ดูได้นะครับผมกับเกม Birdie Crush กันอีกแล้วนะครับผมซึ่งวันนี้เนี่ยมันมีภารกิจ mission ขึ้นมาใหม่นะครับผมให้เราล่าไอเทมฟรีกันอีกแล้ว นะฮะสำหรับใครที่ยังไม่มีเซตฟาโลนั่นเองนะฮะเซตฟาโลนั่นเองนะครับผมใครที่ยังไม่ได้เก็บในรอบที่แล้วนะฮะตอนนี้เขากลับมาเปิดให้เราเก็บกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะฮะ มันเป็นเซตที่ดีมากนะครับผมซึ่งของผมเองเนี่ยเก็บเสร็จไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูก่อนเลยแล้วกันนะฮะว่าเซตฟาโรห์มันดียังไงนะฮะก่อนที่จะพาเข้าไปดูว่าข้างในมันเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเคฮะเดี๋ยวเราไปดูไม้กันก่อนเลยแล้วกัน ไอ้เจ้าเซตฟาโรห์นะครับผมมันจะมีเซตของมันทั้งหมด6ชิ้นนะฮะ ซึ่งเป็นเซตที่ค่อนข้างดีมากเลยนะฮะสำหรับคนที่ ยังไม่มีไม้ดีๆใช้หรือว่ายังไม่มีเซตไม้ดีๆใช้นะครับผมเพราะว่าไอ้เซตฟาโรห์ที่เรากำลังจะไปเก็บกันเนี่ยมันบวกค่าสถานะทั้งหมดเนี่ย5นะครับผมแล้วก็ เวลาที่เราลงหอพิชิตดาวเนี่ยลมเนี่ยจะ -1 นะฮะ เพราะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่เรา ควรที่จะไปเก็บ มาไว้ใช้กันนะฮะอย่างของผมเนี่ยได้ครบไปแล้ว นะครับผม แล้วตอนนี้เขาเปิดให้เราทำอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะฮะเราก็สามารถมาทำได้ในส่วนของสนามเกียรติยศนั่นเองนะครับ ซึ่งสนามเกียรติยศเนี่ยเปิดให้เราเล่นเนี่ยเหลือเวลาอีก2วันนะฮะ2วันกว่าๆนับไปเป็นเกือบ3วันแหละนะฮะ ใครที่ยังไม่ได้ทำหรือว่าใครที่เพิ่งมารับชมคลิปนี้ก็ยังทันอยู่นะฮะ ยังทันอยู่นะครับผม ซึ่งเราสามารถลงด่านได้เลยนะฮะเนี่ยลงด่าน ได้เลยนะฮะซึ่ง ช่วงระยะแรกเนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมก็คือระยะ เลเวล1ถึงเลเวล3เนี่ยไม้ประมาณ180เนี่ยยังไหวอยู่นะฮะ ยังไหวอยู่นะฮะแต่ว่าระดับ4 5 6ไปแล้วเนี่ยแนะนำให้เป็นไม้ระยะ200ขึ้นจะดีกว่านะครับผมในการเก็บ ไม้ตัวนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะ เก็บ ด่านแรกไปก่อนเลยแล้วกันโอเคไหมฮะ เริ่มกันเลยดีกว่าโอเคครับผมก็เข้ามาสู่ด่านฟาโรห์ด่านแรกแล้วนะฮะเลเวล1นะ เป็นด่านที่ไม่ยากเท่าไหร่ครับผมแค่ได้อย่างน้อยเบอร์ดี้นะฮะก็ ไม้ผมคิดว่าช่วงนี้ระยะไม้ของแต่ละคนก็น่าจะไปไกลกันแล้วนะฮะน่าจะเก็บกันไม่ยากเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าสำหรับคนที่เพิ่งสมัครมาหรือว่าเพิ่งเล่นวันนี้วันแรกแล้วเห็นมันมีเซตมาให้อย่างนี้ก็ อาจจะต้อง ฝึกกันนิดนึงนะฮะอัพไม้กันเยอะหน่อยนะฮะเพราะว่า ในการเก็บ เซตฟาโรห์เนี่ยหลังๆมาต้องใช้ไม้ระยะยาวขั้นต่ำคือ200ครับผมแนะนำเลยว่าขั้นต่ำคือ200นะฮะ เดี๋ยวผมตีให้เสร็จก่อน โอเค มันจะตีทั้งหมด 3 ด่านนะครับผม พยายามทำไม้ให้ยาวไว้นะครับผมในการมาเก็บเซตฟาโรนะฮะ จะดีกว่านะครับผม
おー、サークル。
ส่วนใหญ่แล้ว quest มันจะอยู่ ในรูปแบบของการทำเบอร์ดี้นะครับผมในแต่ละด่านให้ได้เบอร์ดี้นะฮะ ก็จะผ่านแล้วนะฮะ ไม่ได้แบบว่ายากจนเกินไปนะครับ แบบว่า ต้องได้ eagle นะ อะไรอย่างงี้ไม่มีนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบขั้นต่ำคือเบอร์ดี้นะฮะ
集中。
ให้ได้เบอร์ดี้ทุกด่านอะไรอย่างงี้นะฮะ
バーディートライ。ナイスショット。
เนี่ยนะฮะ หลุมต่อไปเราก็ต้องได้เบอร์ดี้นะฮะ ถึงจะได้3ดาวนะครับผม ก็คือทำเบอร์ดี้ทั้ง3ด่านเลยอะไรประมาณนี้นะฮะ เราก็จะผ่าน quest ไปนะฮะ
いいよ。
โอเคฮะ เรามาด่านที่3แล้ว
バッターはエリン。打ちました。おー、サークル。
ตีไปแบบนี้เลยฮะ พยายามใช้ไอเทมไปช่วยๆมันหน่อยก็ดีฮะ ให้มันจบได้เร็วที่สุดแล้วก็ง่ายที่สุดนะฮะ จะได้ไม่เสียเวลานะฮะ คิดว่าเข้าไหม ผมคิดว่าแม่งน่าจะเข้าอ่ะ โอเค ผมลองเลยดีกว่า
こんな時のためのスキルだよ。おー、グッジョブ。
ไม่ถึง <laughs> ใช้ไอเทมฟรีเลยฮะ พยายามตีให้เข้าใกล้หลุมให้มากๆนะครับผม เวลาพัดมันจะได้ง่ายขึ้นนะฮะ จะได้ไม่ยุ่งยากเกินไปนะครับผม
おー、サークル。
แบบนี้นะฮะ พยายามให้มันอยู่ใกล้ๆไว้ครับผมเพราะว่าจะได้ทำเบอร์ดี้ง่ายๆฮะ
バーディーチャンス。しっかりね。
เน้นง่ายๆไว้ก่อนครับผม
完璧にコツをつかんだよ。
แล้วมันก็มีไอเทม ส่องตาให้เราดูด้วยนะ <laughs> ให้เราใช้ฟรีนะครับผม 1 ครั้งในการมาทำบททดสอบเซตฟาโรนั่นเองนะฮะ ได้มาแล้วฮะ 1 ไม้ครับผม พอเราได้3ดาวแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะเปิดด่านต่อไปให้เราทันทีนะฮะ เราก็สามารถเก็บรวดเดียวให้มันครบได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดเรา เก็บได้ 3 ดาวทุกด่านนะฮะเราก็จะได้เซตฟาโรห์ง่ายๆนะฮะแต่ว่า รอบที่แล้วเนี่ยผมเนี่ยไม่เก็บ ด่านที่ 6 ให้เต็ม 3 ดาวนะฮะเพราะว่า มันยากนะครับต้องยอมรับตรงๆว่ามันยากแล้วช่วงแรกๆของการที่เขาให้เก็บเซตฟาโรห์เนี่ย มัน ค่อนข้างที่จะทำไม้ยากอยู่เหมือนกันนะฮะเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเล่นใหม่ๆใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้ น่าจะเก็บได้ 3 ดาวได้ง่ายขึ้นแล้วนะฮะ ก็อย่าลืมมาเก็บกันนะฮะสำหรับเซตฟาโรห์นะครับผมยังมีระยะเวลาอยู่ที่ประมาณ 2 วันกว่าๆนะครับผม ใครที่ไม่เคยมาทำสนามเกียรติยศเลยนะครับผมแนะนำให้เข้ามาดูบ้างนะครับเพราะว่ามันมีไม้ให้เรา เก็บฟรีๆนะครับผม แล้วก็มีไอเทมมากมายเลยให้เรามาเก็บกันนะครับผมแล้วถ้าเกิด ไม่ได้เป็นกิจกรรมอะไรพิเศษนะครับผมมันจะมีกิจกรรม ให้เราทำทุกๆ 24 ชั่วโมงเลยนะฮะเราก็สามารถเข้ามาดูแล้วก็เข้ามาทำได้เลยนะครับผมสำหรับสนามเกียรติยศนะก็อย่าลืมเข้ามาดูกันนะฮะโอเคครับผมเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องสุดท้ายแล้วนะฮะก่อนที่เราจะจากกันไปสำหรับใครที่จะเก็บเซตฟาโรห์แล้วไม้มันไม่พอจริงๆนะฮะเราสามารถที่จะซื้อ buff มาเพิ่มระยะไม้ของเราได้นะฮะซึ่งใครที่ยังไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวพี่พาไปดูเลยแล้วกันแล้วพาไปซื้อเลยแล้วกันนะฮะ ก่อนอื่นเลยนะฮะเราเข้าไปที่ร้านค้าก่อนเลยนะครับผมจากนั้นเลือกที่ของใช้ฮะ แล้วก็เลือกไปที่ buff ครับผม เห็นไหมฮะมันจะมี buff หลายอย่างมากเลยแต่ว่าเราจะซื้อตัว buff ระยะตีนะฮะซึ่งไอ้ buff ระยะตีเนี่ยมันจะบวกทั้งหมด 10 เลยนะครับผมระยะเวลา 30 วันนะฮะซึ่งเพชร 400 เนี่ยเราสามารถหาได้อยู่แล้วนะภายในระยะเวลา 30 วันนะฮะพี่คิดว่าหาได้อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นสำหรับใครที่ไม้มันไม่พอจริงๆในการไปตีเก็บเซตฟาโรห์นะครับผมก็สามารถ มาซื้อ buff เพิ่มระยะตีได้ตรงนี้เลยนะฮะ ก็อย่าลืมมาซื้อกันนะฮะโอเคครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องสุดท้ายนะฮะสำหรับใครที่ระยะไม้สั้นแล้วเพิ่มแล้วมันก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับผม อยากได้ระยะไม้เพิ่มนะครับผมมันสามารถที่จะซื้อ buff เพิ่มได้นะฮะซึ่งใครที่ยังไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพาไปซื้อกันเลยแล้วกันนะฮะก่อนอื่นเลยนะครับผมให้เข้าไปที่ร้านค้าฮะจากนั้นไปที่ของใช้ครับผมจากนั้นเลือกคำว่า buff ฮะ เห็นไหมฮะมันจะมีระยะตี อยู่นะครับผม buff ระยะตีนั่นเองนะฮะ30 วันนะครับผมเราก็สามารถใช้เพชรซื้อได้เลยนะฮะ400 เพชรนั่นเองนะฮะซึ่งมันจะบวกระยะตีให้กับเรา 10 นะครับผมระยะเวลา 30 วันเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับใครที่ต้องการที่จะเพิ่มระยะไม้ อีกนะครับผมในการที่จะไปเก็บเซตฟาโรห์เพิ่มนะฮะ ก็สามารถมาซื้อตรงนี้ได้เลยแล้วก็เอาไปใช้ได้เลยนะครับผม30 วันยังไง30 วันเนี่ยเราเก็บเพชร400 ได้อยู่แล้วนะฮะก็อย่าลืมมาซื้อไปใช้กันนะฮะ โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับการไปล่าเซตฟาโรห์นะครับผมน้องๆก็อย่าลืมนะครับผมว่าการเก็บเซตฟาโรห์นะฮะก็คือต้องมีระยะไม้ที่ยาวนิดนึงนะฮะแล้วก็ตีให้ได้เบอร์ดี้
僕が見ててあげるからね。
ทุกหลุมนะครับผมเพื่อที่จะเก็บดาวเพื่อปลดด่านต่อไปนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่ ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้หน่อยนะครับนะฮะ แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารดีๆจากพี่ KTzone ได้เลยนะฮะผ่านทางแฟนเพจ Facebook นะฮะ KTzone นะครับผมหรือทาง YouTube ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยล่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเรานะฮะยังไงวันนี้พี่ KTzone ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายทุกคนจ้า